สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพง เสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ วันนี้จะพาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านมาดูเหรียญสิบบาทปีพศนี้นะครับท่านว่าเป็นปีพศอะไร จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่านก็บอกตามตรงว่าได้มาเยอะนานพอสมควรแล้วครับท่าน ถ้าเทียบกับวันนี้นะครับ ก็เป็นถุงแล้วครับแต่ไม่รู้สักกี่เหรียญครับท่าน นับไปนับมางงๆแล้วครับท่าน เพราะเก็บบางวันก็ได้มั่งบางวันก็ไม่ได้ครับ คือพูดง่ายๆคือว่า บางวันผมได้เป็นสิบเหรียญครับ พอทำงานไปด้วยไงครับบางวันไม่มีเลยอย่างนี้ครับท่านบางวันก็ได้เหรียญหนึ่งสองเหรียญอะไรประมาณนี้ครับท่านส่วนมากจะเป็นเฉพาะ ที่เจอจริงคือเหรียญพระเศียรใหญ่แล้วก็รอสิบครับเพียบเลยครับทุกวันเป็นถุงๆมาเลยครับท่าน ไปแลกธนาคารก็จะหาไม่เจอเลยนะครับท่านไปเชื่อหรือไม่ผมไม่รู้แต่สำหรับผม แลกธนาคารทุกอาทิตย์ครับท่านเพราะว่าเหรียญจะไม่พอใช้ให้ลูกค้าครับแบ่ง ถอนให้ลูกค้าครับที่ขายของอยู่ ส่วนนี้นะครับ เรามาดูครับ ลักษณะของเหรียญก่อนแล้วกันนะครับท่าน ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับคือเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกครับหรือว่าสีเงินนั่นแหละครับท่านส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับนี่สวยงามเหมือนกันนะครับคมชัดแจ๋วมากครับตัวหนังสือครับ ภูมิพลอดุลยเดช ภูภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่าน ส่วนด้านหลังคือรัชกาลที่เก้าครับท่าน พูดผิดพูดถูกอีกแล้วผมเนี่ยโอ้ยน่าเกลียดมากเลยครับ เรามาดูขอบเฟืองกันดีกว่าครับว่าเป็นไงบ้างครับสำหรับขอบเฟืองเหรียญนี้ครับท่านนี่ครับดูใกล้ไปเลยครับนี่ครับขอบเฟืองครับ มีรอยบุบรอยบี้เยอะพอสมควรนะครับเนี่ยโอ้โหครับสึกหรอเยอะพอสมควรครับสำหรับ เหรียญสิบบาทปีพศนี้นะครับท่านโอ้โหครับสึกหรอเยอะมากเลยครับท่านสำหรับรอย นี่ครับ ขอบเฟืองครับสำหรับเรียบนะครับเนี่ยรู้สึกว่ามีรอยบุบรอยบี้เยอะพอสมควรนะครับท่านโอ้โหครับทำไงได้แล้วครับ มาดูด้านหลังดีกว่าครับว่าเป็นปีพศเลยนะครับส่วนด้านหลังนะครับนี่ครับ ด้านหลังนะครับประเทศไทย อักษรบิวพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดครับท่าน สองห้าสามแปดนี้ไม่ได้ติดอยู่ในสิบอันดับที่หายากนะครับท่าน แต่ก็ยังพอหาเจออยู่นะครับ ส่วนตรงกลางนี่คือวัดอรุณราชวรารามตามลงไม้นี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดเนี่ยจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับสองห้าสามแปดเนี่ยจำนวนการผลิตอยู่ที่ห้าสิบสามล้านเจ็ดแสนเหรียญนะครับท่าน ห้าสิบสามล้านเจ็ดแสนเหรียญนะครับท่าน ในระดับยูนซีนั้นขออยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทครับท่าน ขยับขึ้นมาอีกยี่สิบบาทจาก เท่าเดิมคือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทตอนนี้ขยับขึ้นมาอีกยี่สิบบาทเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทไปแล้วครับท่านโอ้โหครับ ขยับยืดสูงพอสมควรครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละสามสิบถึงสี่สิบบาทเลยนะครับ